เช่นไรนะ มื้อนี้ผู้กองอายว่า เป็นหยังคือบ่เว้านำตี จะพูดได้ยังไงก็ผู้กองอายเป็นคนบ้านนอกเราคุยไม่ได้ ผู้กองอายเป็นคนบ้านนอกกับวินัยเนี่ยเป็นคนบ้านนอกอยู่นอกเขตเทศบาลเราคบไม่ได้เขาจะมาคุยกับเราก็พูดลาวไงเราพูดไทยแต่ ไปกันไม่ได้ มันต้องแบบคนเนี้ยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย
เงินหลายเนาะว่าคนเนาะ
เนี่ยเขียวๆอยู่เนี่ยไอ้ใครที่สงสัยว่าไอ้ที่ชอบมาไลฟ์สดด้วยกันประจำนะไม่ต้องไปตามหาหรอกมันห้าสิบสามปีแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกษียณอะไรอยู่เจ็ดปีหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดผู้สาวตั้งใดดีมันก็คอมแอดไปว่าคำผลไกรเทศเด้อกันทั้งใดผู้สาวทั้งหลายแต่ไม่ต้องมาถามผู้ค้าผู้ค้าเนี่ยเป็นเพื่อนกับมันเฉยๆผู้ใดสนใจก็แอดไปคำผลไกรเทศสำหรับไล่เนี่ยเดี๋ยวตัดสินใจก่อนว่าจะเอาไล่ว่าเดี๋ยวจะขอไอดีให้
เงิดหลายเนาะ อืมโฆษณาไอ้พอ
ช่วงนี้เขาโสดลูกชายเขาก็โตแล้วสบายคบกันได้คือเก่าละ
อืม
เว้าแล้วก็เว้าอีกเพิ่นว่าเป็นหยังคือว่าเว้าอีกมื้อนี้บ่เบิดมื้อ
อืม
อาการมันออกไงช่วงนี้มันมีงานเกษียณเยอะ
เฮ้ย
ใครๆก็ใครๆก็จะมีแอลกอฮอล์เยอะ อารมณ์มันก็จะแปรปรวนนิดหน่อยไม่เป็นไรมื้อนี้ส้มตำยายตึง ตำตั้งแต่เที่ยง รอเขาประกาศตั้งแต่เที่ยงจนฮอดบ่ายไหน บ่ายไหน บ่ายสองบ่ายสองกว่าเขาก็ได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยบ่ต้องห่วงเนี่ย
ไปสองกว่า
แต่คนที่เขาสิมากินตำบักหุ่งน้ำอีกได้ป่ะเนี่ย
แอบอยู่
นาพนะ นาพนะนั่นน่ะผู้สาวทั้งมาแล้วนั่นเห็นว่านั่นนั่นนั่นว่านั่นเห็นว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงมาอีกแล้วผู้สาว
จักผู้สาวไปไหน
เอาเดี๋ยวเขาดีมีอะไรไปเขาดีแมสเซจไปหาแบบไหมอ่าตามพี่จะตึงนี่ตามฟรีนี่แม่เตียงนี่ว่ามันจืดบ่แห้งเลยคือจืดก็สิกิน ตามบักหุ่งฟรี อ้าวซิม ผู้กองอาย มาแม่ <laughs> ผู้กองอายโกรธแต่ผู้กองอายบ่โกรธเด้ ผู้กองอายว่าเป็นหยังคือบ่เว้าเบิดมือ มันสิเว้าจังใดคนสแหม
อืม มันบอกว่าได้ดิ ขาสแหมอยู่
ทนายก็สงสัยว่า ทำไมพี่หมอ ไม่พูดทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวก็จะพูดให้ดู
พี่หมอผิดปกติ
พี่หมอไม่ผิดปกติครับพี่หมอสแหมเฉยๆ
วันนี้พี่ผิดปกติเพราะว่างานงานอีเวนต์เยอะ
งานอีเวนต์เยอะ งานกินเหล้าฟรีเยอะ อืม ไม่ต้องห่วงหรอกเขาบอกว่าพี่หมอจะจะไล่สดดูไปแล้วละเมานะ พี่หมอก็เลยบุกปากเนี่ยเลยเวลาเวลาพูดได้กันตอนนี้แหละ ผู้สาวตั้งใจพูดกับติดต่อมากกันเอาติดต่อกันเลยเด้อผู้สาวจุ๊บแม่กันติดต่อเอาผู้เดียวสาวเมืองเลยคือกัน เดี๋ยวจะบอกให้ว่า <laughs> เฟซบุ๊กเขาชื่อคำผลไกรเทศ <laughs> แยกไปเลยครับพี่น้อง อืม เห็นปะ อืม เดี๋ยวมา
แซ่บเด้อ
แบบ กินได้กินได้ สวัสดี สบายดียังไงจ้าหมี ถ้าใครสีปัจจริตตัวสบายดีทั้งนี้บ่สบายได้พอดีมันก็แล้ว
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ไอ้ตำรวจ
บ่ได้ไปทำบุญน้ำข้าเจ้าซ้ำวันออกพรรษาก็บ่ได้ไปแต่วันออกพรรษาก็มาเขาเว้นคือเก่านี่แหละ
แม่นถูกต้องแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้
แต่เช้าแล้ว
จังหน่อยหนึ่ง ทนายคนสวยคุณฟ้าก็จะไปทำบุญเราก็จะได้บุญจากเขาด้วยเขาจะไปปล่อยปลาไหล
<laughs>
อาจจะแปลหกศูนย์
อืม แซ่บแซ่บ
ภาษีอาคารสงเคราะห์แต่ ร้อยตำรวจเอกสมศรี
อันเนี้ย สวัสดิการพี่เจี๊ยบเหมือนเดิม
ตรวจธนาคารอาคารสงเคราะห์ วสิบห้า ร้อยตำรวจเอก
ผู้ได้ถามหาน ถามหากฐินแบบปลาลงพักไม่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเจอกัน
จะน้อยก็ได้ จะน้อยก็ได้เห็นปะ
เจอกันก็ได้เจอกันแท้ๆไม่ต้องถาม
จะน้อยก็ได้ยันแต่บ่ ยันแต่รับบ่ไปน่ะหลายเกิน
บ่ บ่ต้องถามว่าบ่ต้องถามว่าเขาที่จัดว่าโรงพักกันเลย
อืม
จัดแน่แน่
ครับ
อืม
ครับเฮ็ดหยังล่ะ เอาเตี๋ยดีกว่า เดี๋ยวกินกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหากินข้าวแป๊บสองคำ
อืม สามคำ
ครับครับครับ ครับผมครับ
มา
ว่าไปสวนธนาคารไม่กินข้าว
แต่แซ่บแซ่บแซ่บไปเลย
เจ๊
ส้มตำเผ็ดเผ็ด เป็นไปแล้ว ผู้ไหนเนี่ยใครจะแอดไปก็แอดไปได้พี่น้องเด้อคำผลไกรเทศ
อะไรล่ะเอาเงินเตี๋ย
อืม
รู้ว่าป้าหาเข้าเองมันก็นั่นก็นั่น
ส้มตำเจ๊ตึง ข้างโรงพัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเซ็นด้วยนะคะกลับแล้วใช่ไหมคะ
อืม น่ากินมาก เผ็ด
เอาได้
สายเบาเรื่องครับผม
โอเคฟ้าฟ้าเข้าพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เลยนะคะท่านเสาร์ก็เข้าอาทิตย์
อืม วันนี้จราจรสั่งไปสี่ร้อยกว่าบาท
เผื่อเข้ามา
สุดยอดเลย
ได้ค่ะ
แสดงว่าอาการเดียวกันเรานี่แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะท่าน
อาการว่าได้ถึงแต่อาการของดาบวินัยผู้เดียว ดูดกินจังไหนก็บ่เมาเหมือนกูเลยเงิน <laughs> ดูดกินจะทรงขาดนั่นน่ะ
ไป เรียบร้อยนะเนี่ยเรากลับเลยเด้อ ครับสวัสดีครับ ถามเราใช่ไหม
ผู้ที่อาการบอกคือดาบวินัยผู้เดียว ดูดกินจนส่งขาด หมู่บ้านไปพอสามล้าน มาครับมาสวัสดีสาวโนนเมือง ขอบคุณมากที่เลี้ยงเราโดยแมนไหมบอกพีท ดีใจด้วยที่มีทีมงานใหม่อืม ใครอยากไปเที่ยวโนนเมืองพิพิธภัณฑ์โนนเมืองไปได้นะครับ มีสาวมาแล้วมาทำงานแล้วสามราย
ค่ะ อันพอดีว่าสิให้มาลงมัน รถชนกันนะจ๊ะสิไปเบิกค่าพรบ
ข้างในเด้อ แซ่บปะแซ่บ วันนี้น้องเอก็ไม่คุย วันนี้สารวัตรนะก็ไม่คุยเพราะเมื่อวานนั้น โอ้ยพริก
มากินข้าวเที่ยงกันเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยได้กินข้าวเที่ยงกันแต่
ส้มตำ ใช่อ่ะมา <laughs> มาผู้ของง่ายกันมานั่นพี่น้องมาเบิ้งมาเนี่ยผู้มันบ่ปากบ่เบามันตูดกินอย่างเดียว บ่อยากเห็นซื้อบ่ดอตอวินัยปลัดจ่าคนบ้านนอกดูน
เว้าดีๆเดี๋ยว
ทางบ้านขามพร้อมเด้อพี่น้อง
บ้านเดียวกันด้วยอันนี้สามอันเด้อค่ะ
บ้านอืม ครับ
แค่นี้แหละ
เพิ่นว่าเฮาเป็นหยังคือบ่เว้าจะบอกจังไดเราไปพูดกับคนบ้านนอกไงพอดูหน้าตาเราเทศบาลล้วนๆ
ไหนคะไหนคะ
หากินทำบักฮงไอ้ผู้กองอายเครียดไอ้ผู้กองอายที่ย้ายหนีจากเฮาอีกแล้ว
จ้า
สิไปท่องเรือว่าซั่นว่า
ส่งคืนกลับค่ะเพื่อนส่งกลับค่ะ
อืม ส้มตำยายตึงอร่อย จริงๆ แซ่บวะแซ่บ สวัสดิการพุ่มกับแซ่บอย่างเดียว ส้มตำ ส้มตำบักพริก ว่าเฮียแตกอีพอพี่แม่คอย มีแต่พริกล้วนๆพี่น้อง พริกก็กินพริกนี่แหละเนาะ ดาบวินัยไม่มีสแมักับเขาขอให้ได้กินของฟรีไม่มีสแมั
บ่มีแสมแซ่บ
กินอย่างเดียวดาบวินัยไม่มีสแมัคือโมตูดกินอย่างเดียว <laughs> ว่าไง สาวดวนเมือง คนจูงงานกันหมดแล้วใช่ไหม ดีใจน้ำเด้อ ผู้ลายไม่ได้เผ็ดละ อือหือ แซ่บจริงๆ ส้มตำยายตึง ข้างโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อส้มตำ พอสำเนียกก่อน เพราะว่า น้ำตาแตกแล้ว บ้านบอกพริกไหม This is เผ็ดเผ็ด ยายตึงนางครับใจอยู่ ขายตำบักหุ่งเบิดแล้ว บักหุ่งเผ็ดบักหุ่งหลายขายของดี โรงพยาบาลยังไม่เปิดร้านอาหาร เผ็ดเผ็ด จริงๆเหี่ยแตกแล้ว มาคนสวยทางขอนแก่นนะ ไปเตรียมจะงานแล้วงานเกษียณ อย่าแต่งตัวสวยกว่าหมู่เด้อ ผู้บ่าวสิตีกัน อัญชนายามี เผ็ดเผ็ด วันไหนจะมาชุมแพอีก เผ็ดจริงๆสวัสดีกันพี่เจี๊ยบ ผู้กำกับสภ.ชุมแพนี่แหละพี่น้อง ร้อน เหงื่อออก อืม นานมาแล้วสาวสวย สาวนนเมืองพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้งามๆเลยบัดนี้จะพาไปเที่ยวนนเมืองฟ้าวไป มื้อนี้ละ สิมายังดูแท้ <laughs> โอ้ย มาดูปานนี้ก็บ่ไหวแล้วเปียงเงินเปียงคำ <laughs> คุณนายอัญชนาจะมาอีกแล้วเราก็เตรียมตัว เตรียมตัวเซลฟี่ มา ไม่ได้อวดวันนี้เพิ่งกินข้าวเที่ยงนะท่านสุวรรณ เป็นไงกาฬสินธุ์ฝนตกบ่ ร้อน เผ็ด แม่งน้ำตาแตกเลย เมื่อเช้านี้ไม่คุยกับใคร คุยกับใครไม่ได้ อารมณ์ไม่มา
โนนหันชุมแพ แห่หนึ่งก็หนึ่งเมาอาละวาดบ้านโนนเมือง
อ้าว อีกแล้ว ออกพรรษาก็จะปกติกัน
สอง
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆ สาวนนเมืองหลังจากโมง